คนเป็นปัญหาของทุกฝ่ายเป็นปัญหาของทุกสีนั่นแหละเราจะไปกังวลไปกลัวอะไร
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสู้เรื่องใหญ่แนวร่วมมันจะต้องกว้างใหญ่ไพศาลแนวร่วมนั้นมันจะเป็นสีอะไรก็ต้องมาเป็นแนวร่วมได้ทั้งนั้นเพราะเพราะเราสู้เพื่อแผ่นดินเพื่อชาติ
อืม
การตื่นตัวของสีแดง ที่เขาจะอาจจะตื่นผิดตื่นเพี้ยนตื่นถูกนะในจำนวนตื่นถูกเขาก็มีนะ
ค่ะ
ตื่นถูกทิศตื่นถูกทางตื่นถูกประเด็นตื่นถูกเรื่องตื่นอะไรต่างๆเราก็ต้องเข้าใจนี่คืออานิสงส์แต่ตื่นผิดตื่นเพี้ยนตื่นแบกทักษิณบนบ่าอะไรต่าง
อืม ค่ะ
อันนี้เราก็ค่อยปรับทิศปรับทางเขาเดี๋ยวเขาก็จะเข้าใจเองเดี๋ยวเขาก็รู้เองโธ่ บอกแล้วไงอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์นะ
ค่ะ
แม่ของหมอเหวง
<chuckles>
ใช่ไหม
ค่ะ
ผมก็รู้จักทั้งคู่
ค่ะ
คบค้าสมาคมกันมาแต่ก่อนรู้เรื่อง
อืม
แต่ก่อนก็เคยอยู่ภายใต้การนำพรรคคอมมิวนิสต์ด้วยกันนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เขาก็ปลดออกแล้วจากบ่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
อืมก็ไม่มีแล้ว
เออใช่ไหม เขาไปติดยึดอะไรสุดท้ายเขาก็มาแบกคุณทักษิณอีก
ค่ะก็หนักอีก
แต่สุดท้ายเขาก็จะไม่แบกหรอกประชาชนจะเป็นอยู่อย่างนี้แหละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกหลงทิศผิดทางก็บอกเป็นหยังเราก็ค่อยว่ากันไป
ค่ะ
เราก็ดึงพวกถูกทิศถูกทางให้เห็นว่าพี่น้องเอ้ยปัญหาทั้งหมดของชาตินั้นเป็นเรื่องเดียวกัน
ค่ะ
ทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันลำบากก็ลำบากด้วยกันแก้ปัญหาชาติก็แก้ด้วยกันร่วมกันไอ้เรื่องที่พี่น้องพูดเดือดร้อนน่ะเหมือนกันเป๊ะกับของผมเลย
ค่ะ อืม
อยากกันนั้นเลยเรื่องนี้มารวมกันเถอะ
ค่ะ
มาทำช่วยกันเถอะมาคิดช่วยกันเถอะมาสร้างช่วยกันเถอะถ้าเรากำหนดอย่างนี้ได้ มันก็จะค่อยๆจะให้มาในพริบตาโถเอ้ยคนเคืองกัน
อืม ได้ไหมอะคะ
คนหมองใจกันคนมีอะไรเหมือนที่คุณพัชชาว่ามีอะไรค้ำคออยู่ใช่ไหม
อืม นั่นน่ะสิ
ปะโถคุณพัชชาเอ้ย
จะแอบอายจะแอบเขินไหม
เอ้ยจะให้มาง่ายๆ
จะเสียศักดิ์ศรีไหม
นั่นโถจะให้มาง่ายๆแหมได้ถูกง้อนิดเดียวก็จะมาเลยมันก็จะเสียเชิงหรือเปล่าใช่ไหมล่ะ
อ๋ออืม
มันก็ต้องมีอะไรลีลาลานิดๆหน่อยแต่เอาไปเอามาเดี๋ยวก็จะมา
อืม
ประชาชนคือน้ำ
ค่ะ
เราต้องเข้าใจว่าประชาชนแดงก็ตามประชาชนเหลืองก็ตามประชาชนไหนก็ตาม
อืม ค่ะ
ประชาชนที่บริสุทธิ์ทั้งหมดที่มีทุกข์เหมือนกันมียากเหมือนกันมีลำบากเหมือนกันล้วนเป็นน้ำทั้งสิ้น
ทั้งหมด แล้ว
ไม่ใช่น้ำกับน้ำมัน
อืม
ไม่ใช่น้ำกับสารพิษอย่างใดเลยเพียงแต่น้ำตอนนั้นมันเป็นอาจจะมีสิ่งเจือปนสิ่งโสโครก
อืม ค่ะ อืม
สิ่งอะไรต่างๆแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยนะแม้จะแยกสายแยกทางน้ำเหล่านี้เนี่ยนะครับโอกาสที่จะมาสมานมารวมเป็นเนื้อเดียวกันกลมกลืนกัน
ค่ะ ก็ไหลมารวมกัน
มากลมกลืนกันเป็นอย่างเดียวกันเนี่ยได้ทั้งนั้นขอเพียงแต่ให้มีเงื่อนไขที่พอเหมาะให้มีเวลาที่พอเหมาะ
ค่ะ อืม
งานแนวร่วมที่พอเหมาะงานสร้างสรรค์ที่พอเหมาะงาน การเคลื่อนไหวการพอดีพอดีแล้วเข้าใจปรองดองเข้ามามาเห็นภาพเห็นพจน์ว่าเราต้องสู้เพื่อบ้านเมืองเราต้องสู้เพื่อชาติเราต้องสู้เพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวมของเราเองของเราเองของเราเองแก้ปัญหาเราเองอย่างนี้เป็นต้น
พอดิบพอดี ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ที่สุดจะมา ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงเรื่องนี้
อืม
งานแนวร่วมจึงเป็นงานใหญ่ไง
ค่ะ
และถ้าคุณทำเรื่องนี้ไม่ได้ บ้านเมืองนี้
อืม
ไปในเรื่องอันตรายแน่
ค่ะท่านบอกว่างานแนวร่วมเป็นงานใหญ่ ที่พูดมาทั้งหมดฟังดูท่านผู้ชมคงคิดเหมือนพัชชา ใช้เวลานานแน่ๆปัญหาอยู่ตรงที่ว่า
โอ้ ถ้าถูกทิศถูกทาง
ประชามติจะทำอยู่วันนี้พรุ่งนี้แล้ว และไอ้ระยะเวลากว่าจะร่วมกันได้กว่าจะเอาไอ้ที่ค้ำคอออกกว่าที่จะลดศักดิ์ศรีได้
นี่เห็นไหมเห็นไหม
ทุกสิ่งอย่างแล้วมันจะทันการไหมล่ะคะ
ต้องเร่งเร็ว
อืม
ด่วนเลย
เร่งยังไงล่ะ
งานฝ่ายประชาชนเรา ด่วนเลยอย่าได้ชักช้า
ค่ะ
อย่ามัวแต่ ตั้งท่าขี่ม้าเรียบค่ายอย่ามัวแต่ตั้งท่าจดจดจ้องจ้อง
ค่ะ
อย่ามัวแต่วางเชิงกันมาก ผมว่าต้องเร่งเร็ว
อืม
เร่งเลยเร่งเร็วเลย
เร่งยังไง
ผมว่า
เร่งเร็วเร่งเลย
ก่อนอื่นเนี่ย ผู้ที่เข้าใจก่อนเพื่อนเนี่ย ผู้ที่สามารถเข้าใจก่อนเพื่อนเห็นอะไรก่อนเพื่อนและสามารถทำอะไรก่อนเพื่อนและที่สำคัญมีพลังในการทำมากก่อนเพื่อน คือผู้ที่ เป็นผู้นำนำทั้งหลายของฝ่ายประชาชน
อื
ด่วนที่สุด
ม
แก้ปัญหาความคิดที่ผิด แก้ปัญหาความคิดที่ผิด ให้ตกไปเสีย
อืม
แล้วเอาความคิดที่ถูกเข้ามาใส่ซะ อย่าเก่งคนเดียว
อืม
งานใหญ่ต้องเก่งเยอะๆต้องเก่งมากๆต้องรวมพลังเยอะๆรวมพลังมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะครับ ฝ่ายหัว ฝ่ายหัวจะต้องเข้าใจวิธีการต่างๆที่ถูก
อืม
อย่าดันทุรัง
ค่ะ
แล้วต่อจากนั้นไป สื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า ให้เริ่มสมานสามัคคีเชื่อมกันซะ
อืม
ร้อยรัฐเป็นหนึ่งเดียว เพื่อเป็นพลังอันมหึมาในการที่จะทำตอนนี้เรื่องอะไรล่ะ
ค่ะ
กำหนดกันเสียให้ชัดว่า
อืม
ตอนนี้ซีเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยังแล้วก็ซีเฮ็ดจังได
อืม
นี่นี่เฮ็ดจังไดแล้วเฮ็ดแล้วสิได้อีหยังนี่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 
ค่ะ อืม
ด่วนเลย
ค่ะ
ด่วนเลย
เริ่มจากฝ่ายหัวเริ่มจากนำนำทั้งหลายแหล่
อ่า
สมมุติพัชชาถามว่านำนำเนี่ยแหละ
เออเออ
ฝ่ายหัวเนี่ยแหละก็ยังงงงอยู่
เออเออ
เราจะเริ่มยังไง
เพราะ เพราะฉะนั้นด่วนเลยฝ่ายหัวต้องไม่งง
อืม อืมไม่งงยังไงดีอะคะ
ฝ่ายหัวต้องไม่งง ต้องไม่งงต้องรีบไม่งงถ้างงต้องรีบแก้งง
ค่ะ อืม
ต้องหายากินแก้งง
ค่ะ ยาที่ว่านี่คือ
ทำความคิดให้ถูก อย่าทิฏฐิมานะ
อื
อย่าอัตตา
ม ค่ะ
ลดราวาศอก อย่าเก่งคนเดียว
อืม
นะครับเก่งหลายๆคน ฟังคนอื่นบ้าง
ฟัง
ฟังคนอื่นบ้าง
ค่ะ
แล้วก็หาผู้รู้หาผู้รู้ผู้เก่งกล้ามา พูดให้ฟัง
อืมใส่หู
อย่าอยู่ใกล้กับไอ้พวกตอแหลอย่าอยู่ใกล้พวกประจบสอพลอมาก
จะไปรู้ได้ยังไงล่ะคะท่านว่าเขาสตรอเบอรี่ว่าเขาสอพลอ
เอา เอาเถอะ ถ้ารู้สึกว่าหูเบาก็หาตุ้มหูเจาะหูเอาตุ้มหูมาห้อยเอาก้อนหินมาห้อยก็ได้
อ๋อ
มันจะได้หูหนักๆหน่อย
ค่ะ
แล้วก็ฟังคนอื่นบ้างวิเคราะห์บ้าง
อืมอืมวิเคราะห์บ้าง
ฟัง ฟังปัญญาฟังปัญญาฟังผู้ฉลาดฟังปราชญ์ฟังอะไรต่างๆคบปราชญ์คบบัณฑิตให้มากหน่อย
อืม อ
อย่าคบพืวกสอพลอพวกตอแหล
ม ค่ะ
พวกชอบเสริญเสริญเยินยอ
อืมอืมอืม
ถูกต้องนายถูกต้องแล้วถูกต้องนายนี่เจ๋งเลยอุ้ยนายคิดทำไมมันยอดอย่างนี้นายคิดอะไรถูกหมดเลย
ผู้ชอบอวย อื
อะไรอย่างนี้
ม
อย่าฟังมากพวกแบบนี้ให้ฟังตำหนิบ้างให้กินยา
ค่ะ อืม
ยาที่ขมนั่นแหละ ยาที่ขมนั่นแหละ
ดี
มันดีมันรักษาโรคได้
ค่ะ
ไอ้พวกหวานหวานนั่นแหละมันเป็นภัย
อืมหวานเป็นลมขมเป็นยาอืม
เอ อเพราะฉะนั้นคำพูดที่ขมขมนั่นแหละฟังบ้าง
ค่ะ
นะฟังบ้าง
อย่าคิดว่าเขาจะประสงค์ร้ายอื
เออโถเอ้ยก็ฟังแล้วก็พอจะรู้ดูออกอยู่หรอกมั้งอะไรประโยชน์อย่างนี้เป็นต้น
ม ค่ะ อืมเนื่องจากว่าท่านก็เป็นผู้นำอยู่แล้วอืม
ใช่ไหมครับ เพราะถ้าหากเราไม่สามารถกำหนดสิ่งเหล่านี้ได้ งานกำหนดเรื่องอื่นก็กำหนดผิดหมดผิดทิศผิดทางหมดเท่ากับวิ่งลู่ผิด
อืม
คุณพัชชาเอ๋ย
ค่ะ
วิ่งลู่ผิดนะวิ่งไปให้ขาดใจตายไปถึงล้มลิ้นห้อยนะล้มฟุบไป
ค่ะ
พอเขาเอาน้ำมาสาดฟื้นขึ้นมาถามว่าเห็นเส้นชัยไหมอยู่ตรงไหนเส้นชัย
เห็นไหม
เขาบอกเฮ้ยคุณมาผิดลู่มันลู่นี้มันไม่มีเส้นชัยนู่นเส้นชัยมันอยู่ลู่นู้น
ค่ะ
ลุกก็ไม่ไหวแล้วทีนี้เพราะเพราะ
หมดแรงแล้วนี่
หมดแรงผมต้องวิ่งถอยกลับไปเพื่อจะไปวิ่งไปเส้นชัยไปลู่ที่ถูก
วิ่งมาซะสุดแรง อืมอืม
แล้วมันไปถึงเส้นชัยได้ยังไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดูลู่ให้มันถูก
อืม
หาลู่ให้มันเห็น
ค่ะ
มันถึงจะมีโอกาสถึงเส้นชัยขนาดดูลู่ถูกเห็นลู่ถูกเห็นชัดๆเส้นชัยอยู่
อืม
วิ่งไปไม่ถึงก็มี
ก็ม
ก็มี
ี
อย่าได้นึกว่าเห็นลู่แล้วเห็นเส้นชัยขึงเอาไว้อยู่แล้วอย่านึกว่าวิ่งไปถึงง่ายๆนะ
ค่ะ วิ่งไปไม่ถึงแล้วผิดไหมล่ะ
ก็ไม่ผิดแต่ว่าอย่างน้อยให้มันถูกลู่
ค่ะ อื
เราไม่ถึงก็ให้คนอื่นวิ่งต่อ
ม ส่งไม้ต่อได้
ส่งไม้ต่อกันได้อย่างนี้เป็นต้นไม่สำเร็จในรุ่นเราก็ยังสำเร็จในรุ่นลูกไม่สำเร็จในรุ่นลูกก็ยังสำเร็จในรุ่นหลานแต่ถ้าลู่มันถูกแล้วมันยังโอเค
ค่ะ อืม ค่ะ วันหนึ่งก็จะไปถึงเส้นชัยค่ะก็ส่งต่อกันไปเรื่อย
อืมวันหนึ่งก็จะถึง ใช่ ใช่ลุงโง่ย้ายภูเขา
ๆอ๋อแปลว่าคืออะไร
แกจะย้ายภูเขาให้ทะลุไป
อืม
แกก็ขุด
ค่ะ
แบกดินไป ลูกแกบอก พ่อ จะขุดอะไรจะขุดไปไหนบอกพ่อจะย้ายภูเขา
อืมฟังดูยิ่งใหญ่มหาศาลมาก
โอ้โหพ่อ จะย้ายได้ยังไงภูเขาทั้งโลก
นั่นน่ะสิ
ก็บอกถ้า
ย้ายยังไง
พ่อขุดหนึ่งปุ้งกี
ค่ะ
มันก็หมดหนึ่งปุ้งกี
อืม
มันไม่มีเพิ่ม พ่อขุดปุ้งกีที่สองหาไปมันก็หมดไปสองสามปุ้งกี
ค่ะ อืม
หาไปเรื่อยๆในชีวิตพ่อถ้าพ่อขุดไม่เสร็จก็ลูกขุดเสร็จขุดต่อกันแล้วกัน
ค่ะ อ
ถ้าลูกขุดไม่เสร็จก็บอกหลานให้ขุดต่อไปกันแล้วกัน
ื ม ค่ะ
สักวันหนึ่งมันจะทะลุไปเอง
ค่ะ
ทะลุไปเอง ลุงโง่ย้ายภูเขา
อืมก็ต้องมีวันหนึ่งแหละที่สำเร็จ
ที่สำเร็จ
อ่าสมมุติว่าในส่วนที่ท่านอธิบายเรื่องของผู้นำ
เออ
ผู้นำรู้และทำอะไรทำอย่างไรทำเพื่อให้ได้อะไร
เออ เออ
สามคำ ผู้นำได้คำตอบหมดแล้ว
เออ
มาประชาชนท่านบอกว่าต้องดึงพ่อแม่พี่น้องดึงประชาชนมาเป็นแนวร่วม
ต้องให้พี่น้องประชาชนเข้าใจใช่ใช่ใช่
ทำยังไงคะ
สำคัญเลยตอนนี้
อืม
เครื่องมือสื่อสารอะไรต่างๆนะพี่น้อง ต้องนอกจากผู้นำ เข้าใจ รู้เข้าใจชัดเจนอย่างนี้แล้ว
ค่ะ
เป้าหมาย ต่างๆเหล่านี้
อืม
ก็จะต้องให้พี่น้องเราเข้าใจเหมือนกัน มันจะได้ไปในทำนองเดียวกันไม่ใช่ผู้นำเข้าใจแต่ไอพี่น้องเราก็ยังกาดมวยคล้ายของเดิม
<laughs> ยังไงคะท่าน
ไอ้กูคล้ายของเดิมยังไง
อืม
ก็ค้ำคออยู่เหมือนเดิมไอ้ฝ่ายอยู่ข้างๆบ้านบอกกูจะช่วยค้านรัฐธรรมนูญมึงแล้วมึงก็ยังกันแนะกันแหนกูอยู่ข้างบ้านอยู่นั่นแหละ
อืมอืม
เดี๋ยวมึงก็ทำท่าเป็นสาดน้ำข้ามรั้วกู
อืม
โดยหาว่ากูแต่ก่อนสนับสนุนพรรคนี้
ค่ะ
มึงก็บอกว่ากูนี่มึงก็เดี๋ยวก็พูดกันแน่กันแน่กูมึงก็พูดเฉียดให้กูเจ็บใจอยู่เลยไอ้กูกำลังจะร่วมกับมึงแล้วค้านรัฐธรรมนูญมึงก็ไม่ให้กูมาร่วมสักที
<laughs> ค่ะ ก็คิดเหมือนกันละอืม
เออเออ พี่น้องเราก็จะได้เข้าใจเหมือนกันมีทิศทางไปพร้อมๆกันการสร้างแนวร่วมก็จะไปอย่างมีพลัง
ค่ะ อืม
พร้อมเพรียงกัน ฝ่ายนำร่วมสร้างฝ่ายตามร่วมทำ
ค่ะ
ฝ่ายเดินตามพวกเราอะไรต่างๆนะพี่น้องประชาชนก็จะเออเข้าทางไว้แบบนี้มันถึงจะชนะเอาละ
อืม อืม
ร่วมกันจับมือกันชั่วคราวเกี่ยวกับเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเอาละจับมือกันชั่วคราวเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายปรองดอง
ค่ะ อืม อืม
แต่ในเรื่องอื่นๆถ้าคุณยังผิดอยู่คุณยังยึดหลักการเดิมอยู่และยังเพี้ยนอยู่ยังเสียหายอยู่เราก็จะค้านคุณต่อไป
อืม
แต่สำหรับเรื่องที่เห็นด้วยร่วมกันเรามาร่วมกันก่อน
ค่ะ
อย่างกรณีจะสร้างชาติจะปฏิรูปบ้านเมืองอย่างกรณีเรื่องน้ำมันอย่างกรณีเรื่องอื่นๆก็ตามถ้าเป็นเรื่องของแผ่นดิน ก็ดึงกันมาร่วมกัน
ร่วมมือกันก่อน
เป็นต้นอย่างนี้นี่คืองานแนวร่วม
อืม ค่ะ ร่วมมือกันแล้วแต่ก็จะมีพ่อแม่พี่น้องบางส่วน
ครับ
รู้สึกว่ายังขาดกำลังใจ ยังไม่มีขวัญขวัญยังหลุดลอยอยู่ยังไม่กลับมา
อืม
จะมาช่วยไม่ช่วยดีเอ๊ะจะมาแล้วเดี๋ยวจะติดขัดอะไรอีกไหม
อืม อืม อ่า นี่นี่นี่ก็เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่อ่าเรื่องใหญ่เรื่องอ่าเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ละเรื่องใหญ่ละ
จะมาแล้วเดี๋ยวอยู่ดีๆจะเลิกอ่ะบอกกลับบ้านไหม อ่ะทำไงอะคะ
ที่บอกว่ามาแล้ว สามหมื่น
อืม
วันที่ ยี่สิบแปด ต่อไปมา สิบเท่าต้องเป็นล้าน
อืม ค่ะ
พอวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกาก็มาอีกประมาณแสนหนึ่ง
อืม
สองแสนอ่ะแสนหนึ่งก็ตาม ก็ยังไม่ถึงล้าน แล้วสุดท้ายก็ตีตั๋วมาแล้วก็ไม่ได้ดูหนัง
ใช่
อย่างนี้เป็นต้นใคร
กำลังจะตีตั๋ว
เออมายังไม่ถึงถึง
เดินทางขับรถมาอยู่ อ้าว หนังเลิกฉายเสร็จจบเลย
หนังเลิกไม่ไม่ฉายไม่ฉาย กลับบ้านอย่างนี้เป็นต้น
ทำไง
วันนั้นที่เราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องจุลินทรีย์
ค่ะ
จะมีจุลินทรีย์ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่เป็นจุลินทรีย์ดี
ค่ะ
จะมีจุลินทรีย์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นกลาง
ค่ะ
และจะมีจุลินทรีย์ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพี้ยน
ใช่
ที่ไม่ดี
ค่ะ
ในหนึ่งถัง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยจะเป็นอย่างนี้
อืม
ประเทศก็เหมือนกัน
ค่ะ
มีพี่น้อง พี่น้องเรา พี่น้องเรา
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ มีพี่น้องเราอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ที่กลางๆและมีพี่น้องเราอีกเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเพี้ยน ที่เป็นเพี้ยน แต่ทำอย่างไรล่ะ
ค่ะ
โลกแห่งความเป็นจริงจะให้ผู้คนนะ ประเทศไทยมี หกสิบห้า ล้าน ล้านคน
ค่ะ
จะให้คนอย่างน้อยกึ่งหนึ่ง คือ
สามสิบสอง
สามสิบสองสามสิบสามล้านคน
จุดห้า
เดินมาร่วมชุมนุมมันเป็นไปไม่ได้
เยอะขนาดนั้น
เดินเป็นไปไม่ได้
จะไปอยู่กันตรงไหน
เป็นไปไม่ได้ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นจะมีผู้มา แม้แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี้ของ หกสิบห้า
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าต้อง หกล้านห้า
ค่ะ
แต่ข้อเท็จจริง หกล้านห้า ก็ไม่ได้มา เป่านกหวีดให้ขาดใจตาย นกหวีด
ก็ไม่ได้มา
นกหวีดตีกลอง นกหวีดแตก
อืม
กลองแตก
ค่ะ
ปิ๊บแตกทะลุ
อืม
เป่าแตรนอนแตรนั่ง มันก็มาไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หกล้านห้าดอกข้อเท็จจริง
ใช่ ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
จะมาเพียงห้าหมื่นแสนหนึ่งแสนสองแสนเท่านั้น
ค่ะ
ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างนี้ ปัญหาของมันคือจะทำอย่างไร คำถามคำถาม ย้อนกลับคำถามของเราอีก
ค่ะ
ทำอะไร
ทำอะไร
มันต้องชัดเจน
อืม
เป้าหมายคือยังไง
ค่ะ
แล้วจะทำอย่างไร
ทำอย่างไร อืม
จึงจะไปตรงนี้ได้ ทำแล้วจะได้อะไร
ค่ะ ย้อนกลับมา
คุณหมอ คุณหมออีกเหมือนเดิม
ค่ะ
เจ้าของจุลินทรีย์ที่ว่า กับพรรคพวกของคุณหมอเขาบอกไงไหม
ค่ะ
ว่าคุณการุณ